ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับ ที่ผ่านการล้างผ่านการแปลงผิวมา คือเสียดาย แต่ว่าก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าถ้าเป็นผิวเดิมๆ ผิวสวยๆเนี่ย โอกาสที่จะได้โอกาสที่จะเปลี่ยนมือเนี่ยก็อาจจะต้องสงวนราคาสูงหน่อย ซึ่งพระยุคหลังเนี่ยครับก็ต้องยอมรับเลยว่าหลายคนมักจะล้าง มักจะดูผิวกัน คือหยิบพระมาครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะซีดๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าไม่เห็นแบบนี้ก็จะเขอะๆเลอะๆไปเลย เพียงแต่ว่าองค์นี้เมื่อเราดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจ คือผมก็ได้พระมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ผ่านการเวลามาช่วงหนึ่ง ความหนึบนุ่มเนี่ยเริ่มกลับคืนมาแล้วครับ มีอะไรที่น่าสนใจที่อยากชวนให้ดูเลย ทำคลิปมาให้ดูมาพูดคุยกัน คือที่ด้านหลังเนี่ยครับยังล้างไม่หมดยังมีผิวเดิมให้เห็นอยู่เบื้องต้นเนี่ยก็สวยงามดีครับ เรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของความเป็นธรรมชาติที่ผิวที่เรามองเห็นด้านหลังเนี่ยครับ ก็ยังถือว่าสวยงามสมบูรณ์ดีอยู่ แต่ว่าถ้าด้านหน้าเนี่ยก็แหมอาจจะขาดเสน่ห์ไปนิดนึงครับ แต่เมื่อขยายดูที่ผิวพระเนี่ยครับ ต้องบอกว่าแบบนี้สายคนชอบเนื้อเนี่ย โอ้โห อยากให้ดูครับ สวยงาม แล้วก็มีอะไรที่ชวนให้ดูชวนให้พิจารณา เรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าสำหรับสายแม่นพิมพ์เนี่ยแบบนี้จะเรียกว่าพิมพ์อะไร คือถ้าจะบอกว่าเกศจรดซุ้ม ถ้าจะบอกว่าชายจีวร ก็เรียกได้ แต่ว่าสำหรับคนแม่นพิมพ์อะครับ ก็แนะนำพูดคุยที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ยินดีรับฟัง แล้วก็อาจจะเป็นความรู้ให้กับท่านอื่นที่ได้มาอ่านได้มาดูคลิปด้วย คือพระที่ผ่านการล้างผิวมาแบบนี้ครับ เบื้องต้นเราเห็นเนี่ยเราทีก็อาจจะมองข้ามไป แต่ว่าพอลงกล้องเนี่ยครับ โอ้โห สวยงามดี ความหนึบนุ่มที่กลับคืนมา พระแบบนี้ถ้ามีโอกาสแขวนบูชาผมว่าจะยิ่งสวยจะยิ่งหนึบนุ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เกศจรดซุ้มองค์นี้ครับ พอเราขยายเข้ามาดูเนี่ยครับ สิ่งที่เห็นในเนื้อพระคือ ก้อนขาวๆที่ซึมอยู่ในเนื้อพระ มวลสารสีแดงๆ เห็นไหมครับเห็นสีเบลอๆเห็นคราบขาวเห็นผลึกที่เกิดขึ้น คือผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้เราจะ เรียก ปรากฏการณ์แบบนี้ว่าอะไร คือกล้อง สิบเอ็กซ์ มันไม่ให้ภาพแบบนี้กับเรา คือการเกิดผลึก การเกิดสีของเขาที่มันดูแล้วมันแตกต่างกับ พระยุคใหม่ ในขณะที่ถ้าเป็นพระเนื้อปูนพลาสเตอร์เนี่ยครับ แบบนี้เราจะไม่เห็น คือถ้าผ่านการล้างมาเนี่ยครับ ผิวพระเนี่ยคนละเรื่องเลย ไว้มีโอกาสจะนำพระ ที่ใช้ปูนพลาสเตอร์เนี่ยครับมาเปรียบเทียบกันว่าเมื่อเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วเนี่ยเราเห็นแตกต่างกันแบบไหน แล้วการที่ได้เห็นมวลสารเนี่ยครับ เล็กๆแต่สีเขาจะกระจายซึมเข้าไปในเนื้อพระแบบนี้ ผมว่ามันสวยงาม ผมว่ามันแตกต่างกับการดูผ่าน สิบเอ็กซ์ เห็นไหมครับ ผมพยายามจะพลิกพยายามจะเอียงให้ดู นี่คือพระที่ล้างผิวเปิดเสียหายหนักมาก พระที่โอ้โห คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแหละครับ กว่าจะได้ผิวหนึกนุ่มมากขึ้นกว่านี้ แต่เนี่ยครับถึงจะ ล้างมาไม่นาน ไม่ได้แขวนบูชามามากมายอะไร แต่ว่าความหนึกนุ่มก็มีให้เห็นเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราขยายสูง นี่ฐานด้านล่างเห็นไหมครับ ขยายมานี่เต็มจอเลย เราพอเราซูมเข้าไปที่ก้อนสีแดงๆเห็นไหมครับ เห็นสีส้มๆที่เขาจะกระจายตัวออกไปไหมครับ แบบนี้สำหรับผมเองผมมองว่ามันคือธรรมชาติ มันคือการย่อยสลายของมวลสาร เห็นไหมครับ ดูผลึกดูการเกิดของเขาสวยงาม คราบขาวที่เกิดขึ้น มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่การโปะแต่ง คือพระที่ผ่านการล้างแบบนี้มันไม่ต้องถามหาเรื่องการโปะแต่งอะไรเลยครับ มันหลุดล่อนออกไปหมดแล้ว เพียงแต่ว่าการเซตตัวการคืนสภาพของเขาเนี่ยครับ เราจะเห็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ เราจะเห็นที่รอบๆก้อนมวลสารที่มีการกระจายตัว มีการซึมออกไปรอบๆ สีจะซึมเข้าไปในเนื้อพระเห็นไหมครับ สีส้มๆเบลอๆแบบนี้ผมว่ามันสวยงาม มันน่าจะอธิบายอะไรได้ดี มันน่าจะช่วยให้หลายๆท่านเนี่ยมีมุมมองใหม่ๆ แล้วเห็นไหมครับ เห็นก้อนดำๆที่อาจจะเป็นในเรื่องของ ผงถ่านผงใบลานนะครับ เห็นไหมฮะ รอบๆเขาจะเป็นโพรงเป็นร่องเป็นหลุมเพราะว่าการเซตตัวที่ไม่เท่ากันการหดตัวที่ไม่เท่ากันมีเรื่องของการย่อยสลายเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เรียบนะครับก็จะเป็นร่องๆนี่ครับสวยงามดีเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังมีผลึกขาวด้านหลังเห็นรอยครูด รอยครูดของ ก้อนมวลสารเนี่ยชัดเจนสวยงามที่บางคนก็เรียกว่าเป็นรอยปูไต่ คือองค์นี้ด้านหลังผมมองว่ายังสวยงามยังดูชัดเจนยังเห็นร่องรอยให้เห็น คือ ผมมองว่าแบบนี้ไม่ได้แปลงที่ด้านหลังเน้นแปลงที่ด้านหน้าไปอย่างเดียว นี่ครับพอขยายดูรอยครูด เราจะเห็นลักษณะเป็นเสี้ยนๆแบบนี้ ผมว่าสวยงามดีครับแบบนี้ดูเป็นธรรมชาติดี คือใครที่พิจารณา หลายๆมุมหลายๆแนวทางผมว่าได้เปรียบกว่าครับ คือบางคนก็พูดว่าเอ๊ะจะหลงทางกันหรือเปล่านี่ก็ไม่ว่ากันครับ คือใครที่คิดว่าดูเก่งดูแท้ด้วย สิบเอ็กซ์ อันนั้นก็อย่าไปว่าเขาเลยครับ เราแค่มีแนวทางใหม่ๆเราแค่เอามา ใช้ประกอบกับเทคโนโลยีที่มันจะอธิบายอะไรได้ด้วย ความสมเหตุสมผลเดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบด้านข้างนิดนึง นี่ฮะขอบด้านข้างนี่เราจะเห็นรอยตัดรอยคูด เราจะเห็นลักษณะของการม้วนการ ยุบย่นมีโพรงมีการงอกมีการเชื่อม เห็นไหมครับเห็นร่องรอยเหนอะหนะเห็นความ โค้งความมนคือสวยงามดีอะครับแบบนี้มัน มันไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงอะครับมันมันชัดเจนด้วยภาพ เพียงแต่ว่าบางคนนี่ก็ปฏิเสธด้วยเหตุผลของความคุ้นชินจากกล้อง สิบเอ็กซ์ คือพอมีแนวทางใหม่ๆแล้วก็ บางคนก็แอนตี้ไปเลยก็มีอันนั้นก็ไม่ว่ากันครับ เพียงแต่ว่าลองเปิดใจรับแล้วก็พิจารณาหาความสมเหตุสมผลครับ ทำไม ความไม่เรียบแบบนี้มันไปคล้ายกับก้อนหินก้อนลูกรัง ทำไมมันไปคล้ายกับ หินงอกหินย้อยในถ้ำการเกิดผลึกงอกอะไรเขาแบบนี้แล้วทำไมของใหม่เราไม่เห็นในลักษณะแบบนี้ ก็ใช้เหตุผลหลายๆอย่างมาประกอบกันครับ ส่วนใครจะมองว่าหลงทางไม่ถึงก็อย่าไปโกรธเขาเลยครับ เราเชื่อมั่นในแนวทาง ไหนเราก็เก็บเราก็สะสมในแบบนั้น แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ว่า แบบไหนมันให้อะไร คือคุยกันในเชิงสร้างสรรค์ดีกว่าครับดูพระเป็นเพื่อนกันชอบไม่ชอบก็พูดคุยด้านล่างในเชิงสร้างสรรค์ที่จะบอกต่อที่จะสะท้อนความคิดที่จะสะท้อนแนวทางที่เป็นประโยชน์กับท่านอื่น วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ